สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการครัวเด็กดีค่ะ วันนี้จะมาทำอาหารนะคะ ขนมจีบค่ะ สไตล์เด็กครัวเด็กดีค่ะ นี่นะคะมีมีกุ้ง สับกระเทียมนะคะ แล้วก็เอาใส่นี่นะคะ ซอสตราเด็กสมบูรณ์นะคะ น้ำปลาค่ะ พริกไทยค่ะ ใส่เสร็จแล้วนะคะ คนค่ะ สับค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่จานค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นะเกี๊ยวนะคะ หยิบลงหยิบมาทีละนิดค่ะ นี่นะคะ ได้สามลูกแล้วนะคะ นี่นะคะก็แบ่งเวลาแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้ทำไว้แล้วนะคะ ก็เป็นแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วหน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ